สวัสดีครับมาพบกับช่อง TMK นะครับรถมือสองราคาถูกนะครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับ NISSAN BIG M นะครับปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับฝาแดงนะครับ นะครับคันนี้เดิมบางครับทั้งคันเลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับอ่าแล้วดูโดยโดยรวมด้านนอกก่อนนะครับมานะครับสีเดิมครับ นะครับสวยๆเลยครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับ Big M นะ อ่า NISSAN BIG M นะครับดอกยางหนาๆนะครับ หนาๆเลยใช้ยาวๆครับ หลังคาสียังแจ่มๆครับไม่มีผุนะครับ นี่ครับไม่มีผุนะครับ อ่ามีแค่ตรงข้างล่างนิดนึงนิดนึงครับผมน้ำมาชอบหยดครับอายุป่านนี้ครับนะฮะหาอย่างนี้สภาพนี้ยากครับ ภายในนะครับ ยังสวยอยู่นะครับนะมีเบาะขาดตามการใช้งานนะ ตามเวลาครับผม ตามสไตล์กระบะนะครับ ด้านหลัง แจ่มๆครับ แอร์เย็นนะครับเพลงนี้แอร์เย็นเพลงไม่มีนะครับแต่มีเทปมาให้นะครับต้องไปต่อเองนะครับภาษี หกหกนะครับภาษีไม่ขาดหมดมิยอนะครับปีนี้นะครับ ช่วงกลางปีแหละนะครับ นะบางๆเดิมๆทั้งคันนะครับ นะครับ คัสซีไม่ผุครับ คัสซีไม่ผุนะครับ แจ่มๆครับนะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนครับนะหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับเป็นพวงมาลัยเพาเยอร์นะครับไม่เวอร์นะครับ เครื่องดีแน่นมากนะครับเกียร์เข้าดีนะครับ นะ ดูห้องเครื่องก่อนนะครับห้องเครื่อง นะครับฝาแดงนะครับทนประหยัดครับ ขับสามร้อยกิโลสามร้อยหกสิบโลครับหมดน้ำมันไปเจ็ดร้อยเองครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ เนี่ยฝาแดงครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ สี่ ดี ห้าหก ครับผม โอ้ยร้อน อ่านี่ครับแบตใหม่นะครับน้ำมันใส่กิ๊กครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไม่ควันนะ ไม่ควันแน่นอนไม่มีไอเลยครับ ขับทางไกลได้ครับ นะครับ คันนี้ก็มาจากโคราชครับผม ขับถึงกรุงเทพมาหายห่วงครับความร้อนนิ่งนะความร้อนดีนะครับคันนี้ อ่ะดูโดยรอบอีกครั้งนะฮะอ่ะมา กระจกไม่แตกนะครับ นะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ นะตัวเลขยังอยู่นะครับ อ่าคันนี้ดูรถได้ที่บางเขนนะครับผมตั้งราคาไว้ที่หกหมื่นห้าพัน เอ้ยหกหมื่นเก้าพันนะครับขออภัยหกหมื่นเก้าพันนะครับไปเข้าไร่เข้าสวน นะครับ เครื่องแน่นครับขับดีมาก นี่ครับคานเดิมครับ ไม่มีชนไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีตัดต่อแน่นอนครับผม รับผิดชอบการโอนครับ เลขเครื่องตรง ตัวถังตรงนะครับ หนึ่งเก้าเก้าห้าครับ Big M นะครับ หนึ่งในตำนานอีกหนึ่งคันนะครับวงการกระบะนะครับยุคเก้าสิบนะครับ นะน้องๆ ที เอฟ อาร์ นะครับทนประหยัดเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบ โอเคครับใครสนใจนะครับมาดูรถได้ที่บางเขนนะครับผมเพิ่งตั้งราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนะ สวยๆเลยครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ภาษีหมด หกหกมิยอนะครับสิบหกมิยอหกหกนะครับ นะใครสนใจนะครับมาดูทดลองขับได้นะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับคิดตามระยะทางนะครับกันเองครับคุยง่ายครับราคาต่อรองกันได้นะครับ นะครับพ่อค้าใจดีนะครับทักถามเข้ามาได้ครับหรือติดต่อมาที่ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก แปด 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 สองนะครับ ใครสนใจนะครับ Big M คันนี้ นะหายากเหมือนกันครับ นะ Big M อ่ะดูโดยรอบครับไม่มี ไม่มีชนหนักครับหน้าหลังเดิมหมดครับ อ่าเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกดีครับผมช่วงล่างโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับใครสนใจติดต่อมาได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ หก แปด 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 สองนะครับตั้งไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับหรือสนใจมาดูรถได้ที่บางเขนนะครับโทรสอบถามติดต่อเข้ามาก่อนได้นะครับ โอเคครับยังไงฝากกดช่องกด sub กดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง TMK ด้วยนะครับจะมีรถดีๆมารีวิวนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาครับมีหมดเลยนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ